เว็บไซต์ thaitrade ดอท คอม มีบริการใหม่ Online Tutorials ซึ่งจะแนะนำการใช้งานต่างๆของเว็บไซต์อย่างละเอียดแบบ Step by Step เริ่มจากหน้าแรกของเว็บไซต์ thaitrade ดอท คอม ที่เมนู Support บริเวณมุมขวาบน ให้คลิกเลือก Online Tutorials ด้านในจะมีหลากหลายหัวข้อที่ท่านสามารถเลือกเรียนรู้ได้ เช่น Member Register Become a Seller Chat และอื่นๆอีกมากมาย ให้คลิกที่ปุ่ม Getting Started เพื่อเข้าสู่หัวข้อที่ท่านสนใจ เมื่อท่านกดเข้ามาแล้ว จะมีคำอธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องที่จะเรียนรู้ คลิกปุ่ม Next เพื่อเริ่มการเรียน สังเกตว่าจะมีกรอบสี่เหลี่ยมสีส้ม ให้ท่านปฏิบัติตามข้อความแนะนำ เช่น ในที่นี้ระบบต้องการให้คลิก on Sign Up ให้เราคลิกตาม หรือในการกรอกข้อมูลต่างๆ บางครั้งหากท่านกรอกผิด ก็จะมีคำอธิบายสีแดงแสดงด้านล่าง เพื่อแนะนำให้ท่านกรอกข้อมูลที่ถูกต้อง ระบบจะจำลองสถานการณ์ต่างๆ เสมือนใช้งานจริง เมื่อจบหัวข้อ ระบบจะบันทึกการเรียนของท่านไว้ ท่านสามารถเรียนหัวข้อที่เคยเรียนแล้ว ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โดยคลิก Try Again และเพื่อประหยัดเวลาอันมีค่าของท่าน ท่านยังสามารถกดปุ่ม Sync เพื่อโอนถ่ายข้อมูลที่ได้กรอกไปแล้ว โดยระบบจะบันทึกข้อมูลดังกล่าว เพื่อความสะดวกของท่านในการใช้งานบนเว็บไซต์ thaitrade ดอท คอม ต่อไป